น,นี่คือท้ำของนอนอากาศพี่น้องซึ่งมื้อน,นี้เราจะทำกับเดินทางอันนี้คือเดินทางมาจากท่านเคะนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพวกเราจะเข้าที่ห้าลอดถ้ำพี่น้องซึ่งการที่ห้าลอดถ้ำนี่จะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนะาะค่ะพวกเราเพราะว่าหน,นึ่งชั่วโมงครึ่งนี้เพราะว่าพวกเราออน่อาจะชมธรรมชาติอ่หินงอกหินย้อยอยู่ในถ้ำเนาะ เป้าหมายของบ um ันทึกถ้ำในมือนี้ก็คือมาเที่ยวถ้ำกองล่อเนาะแล้วจะไปพักอยู่ที่หน้าตาลรีสอร์ทน้องเพราะว่ามีเอฟซีหรือว่ามีหลายๆท่านแนะนํามาว่าเธอ,ออยู่อยู่นาตาลอยู่บ้านนาตาลของพวกเรามีรีสอร์ทนึงที่สวยงามเนาะ,นะกับบวกเว่าบรรยากาศจะเป็นอะไรเดี๋ยวพวกเราสิเข้ามาเลาะมาเลาะมาเที่ยวบึ้งถ้ำกองลอว่า ยิ่งใหญ่อลังการและตื่นเตนะ้นสุดเลยเจ้ายวเราไปเบิ่งกันครับไปเดี๋ยวบุญไม่กันไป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 นี่พี่น้องมื้อนี้บัดนี้ก็เดี๋ยวไปเบิ่งห้องก่อนหลังจากกินอาหารเที่ยงสำเร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเบิง่งไปเบิ่งห้องห้องนี้ก็จะมีทั้งเตียงเดี่ยวเตียงคู่เนาะแต่ว่าราคานี่ก็เซ้ำซ้ำกัน ระว่างเตียงเดียวเตียงคู่แต่มันจิบไปแตกตั้งกันยี่บอนว่าห้องแอร์ห้องพัดร่มมันมอนน้องห้องแอร์นี่กะราคาสามแสนห้าสิบพันกีบต่อคืนหนึ่งถ้าเป็นห้องพัดรมกะจักแสนก็สองแสนห้าสิบพันสองแสนห้าสิบพันก็จิมีกาแฟให้พี่น้องตอนเช้าๆก็ตื่นมาสามารถต้มน้ำให้ ใส่กาแฟได้เลยเนาะแต่ตัวจริงก็เดี๋ยวเฮาเฮาไปเบิ่งกันไปเฮาสิไปทางไหนก่อนทางนี้ก่อนเนาะโอ้ทางนี้นี่โอ้ทางนี้ก็คักพี่น้องแต่โซนทางนี้จะบ่ได้จะบ่ติดห้วยเนาะไปใส่ไลิ่น

เพิ่นออกแล้วเออห้อ,หองห้องนี้เพิ่นเข้ามามื่อเสาวนี้โอเคปะกระด้างสางมารถนอนอทันีเลยอือตอนนี้เท่าไหร่ก่อนตอนนี้สแส,นห,สนห้าแสนห้าแสนห้าหนึ่งปะ่ะเมนโอ้เเหเือถเขากนูห้องพัดลมเหรอแสนห้าตอนนี้เตียงคู่มันปะ่ะอ๋อเตียงคู่โอ นี้จะเป็นห้องห้องพัดลมเนาะถ้าเที่ยวแวบเบที่ยวแวบ,บประหยัดประหยัดแน่กน็จะมีห้องพัดลมนี่ห้องหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบกับประมาณสองร้อยบาทเนาะสองร้อยบาทห้องน้ำจะเป็นไปใชสห้องน้ำรวมอยู่ทางอยู่ทางนอกเนาะมาเดี๋ยวห้องมาเบิ่งโซนทางนี้เติมพี่น้อง โซนนี้จะเป็นห้องแอร์เนาะอ่าเดี๋ยวโซนโซนนี้เป็นห้องแอร์มันวะห้องพัดลมห้องพัดลมไม่บ่นนี่ถ้าเติมแอร์เข้าไปก็เป็นสามแสนอ๋อตอนนี้ห้องเท่าไหร่สองแสนห้าสองแสนห้าเอาตอนนี้สองแสนห้าสองแสนห้าเป็นห้องพัดลมเนาะถ้าถ้ามีแอร์ถ้ามีแอร์จะเป็นสามแสนห้านาะก็ห้องก็ขายเคียงกันขายคือกันเลย นี่พี่น้องห้องนี่คือห้องพักโอ้ยิงใหญ่อลังการอลังการงานสร้างเนาะจุดนี้ก็สามารถนอนได้สามคนนะพี่น้องสามารถนอนได้สามคนเลยเบิ่งวิวสามารถมานั่งเบิ่งวิวทงกนาไดงามแห่งงามแห่งเดี๋ยวเขามาเบื้องห้องน้ำห้องน้ำตึมนี่จะเป็นห้องน้ำเนาะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำ โอ้ม oh, oh, ีได uh ้เป่าผมอีกโอ้มีได้เป่าผมห้องน้ำสะอาดสะอาดเลยห้องน้ำสะอาดดเลยัานเขากะเตรียมที่โอ้จุดนี้ก็มีบนนั่งบุห์โอ้กำลังแต่งโอ้ขัดแขะ โอ้ยแต่งกำลังเนาะทางนี้เนาะโอ้คัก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 ักักวิววิวน้ำเลยไปเดี๋ยวเฮาพูดแหละเฮาโอ้คัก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 เ็ดบอลตุ่นนะมันใส่เสื้อกันเนาะโอ้วคักหลายคักลาย กิดจะกล่ำไส้เห้อพี่น้องโอ้พอดีพอดีมีคู่เขาคอยไปกับเจ้าเด้อโอเฮ้ยเขามีคู่เลยเด้อเขามีคู่แล้วเขาไปกับนายพานเลยเขาไอลงมาลงมาน้องๆลงมาทีมงานเขา กิจกรรมภหยเงื่ขยับแปปซี่นะกรเสียดายเอาลงมาหน่อยว้ยเอาไเ้ยเจอกมาพ่อแม่ไปบบบนี้เท่าว้ายเน่าไหนก็ยสิเปียกอยู่ดอกเท้าเลย กินหน้าไปพูดไหมกินหน้าเรอนน้าไปพดขึ้นไหม่แม่เนี่อคู่นี้ไปเปไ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 ไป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 ไเไปไปไไป้ปไปไปไ่ไไปเปไปไไปไไปไปไปไไปไปปไปไปไอไปไปไไไปไไไ น,น,น, עם, น,นี่นั่หลันี่นังนี้ก็ได้นี่นังนี้รถาท้ายบ่ขดท้ายบ่เนี่ยตาง้าบึงองไรอักกันเล่มแะ้วอักกัน้าบึงเงาคนปีนกันน้ำเปลนจุกคนเียวรไ่ามันสุดนั่นบ่เขาฮเขาผู้เดียวหมดเลยสองคนกบกลงใจน้ำนั้น ไม่ให้เขานะไม่พาเขาครบเลยเวยพาเหือดชื่อพาแขนเดียวก็ได้เนาะไปเลยไปหัวไปเอาไปเลยอไรอันนี้นะเผื่อมันจะเข้าน่าม อโอ้มันจะเข้านี้ไหมบัวนมันบุเข้าติไปเลยวะน้ำมันจะเข้าบฮะน้อยเ้ไปยงเอาแข้แอกมาอุดจมมุดบุดจมมุดเอาบุดจมมุดเอาัไปเอาลงเหงือกนเล่มไหนฮาเล่มนี้บ่ทั้งในทั้งหน้าเออคอยอยู่หน้าเด้อเจาคัดยังเดียว ค yeah, oh, ่อยผู้เดียวเลยได้แค่นั้นก็เจ้าอันเออมาลุ้โอ้เฮ้ยทายดูดทายดูดอึบโอ้ยอ๊บไอพี่น้องจุดจุ้ยเหเฮ้ยมึงเพื่อนขี้ง่ายตัวเอาพี่น้องไปบันี้เทึกเอา เดี๋ยวทริปนี้ถือว่าคุ้มเลยพี่น้องท่านใดที่มาพักอยู่อ,อ่านาตาลน,นาตาลรีสอร์ทเนะะาะกับกสีได้ได้พายเฮือส้มธรรมชาติไปน้ำแห็งเนาะไม่คือนะหมุนเตีต้ยวอยู่ไอ้สักแหลยสัก <laughs> แหลงเน้ว เลยก็มาแล้วพวกเราเห็นน้องนั่งมาลุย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 ไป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 ออกเลือออกเลือเอาจะเห็ดเวเป็นทนี้แม่ bố lấy phải hốt phút nó thái nhạc đi hả? phải hốt phút lên mà chứa quá, phải phút lê lì phải phút lên, phải phút, lên, phút lên. lê, phút lê mên hòa đơ hú Hai mê, hô này กะบุกไก่ไปไหนเนาะประมาณประมาณจังนาทีขอพูดนน่ออนี้เนีอ่าจังหวะออยู่บูได้จับเวลาเราอนนพี่น้องไม่เชื่อืออไรพี่อ๋อ ทีนี้จะมีแกงในนึ่งดูพี่น้องเด้อยนี่นนนสองเล่มข้างหลังกูเอ,อ๊บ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 งนานเน้เขาไหลไปตามแกงเลยนี่กิจกรรมนึ่งพี่น้องนะ มาหาลักสักคนเห่อเรีย <presidency> มน <ash> ั Ooh, ้นมันสิบุเข้าพุูดบุยฮึดฮึดไปเรื่อยๆดิยฮึดโอ้เนี่ยไยเหรอเออเขามานึ่เขามานึ่งมันไกด์พาเที่ยวโดยเฉพาะเลยวันนี้เอาปลอดภัยปลอดภัยดี

ชายห่แถวทางเข้าใส่เสื้อที่มันขึ้นสูงอ่ะนอนพายกับอ่านพายก็ได้นี่ฮึบโอ้ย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 ,อย,อยมาบ่เดี๋ยวรอรอดุแข่งบ่แข่งบ่

นี่บอกพูดที้พื่แข่งกันบหรคยมี้เแคยมีบพคนแข่งอ้หูจิจับดีักว่ะเย็นเย็นดีมากเลยเนาะเออยเย็นดียอดยอดะอ ทีมงานแถวใจให้อีกเล่มหนึ่งเลยมาแล้วลก็กันลังตามคิดมาเรื่อยๆโอ้เล่ม<อ>ดิเอาตอนนี้เฮ้อเฮ้อของสนบับบดเฮ้ยของสนับบดกำลังจะแซงแล้วเอาเองี้ยเด็กเข้ามหนักายต้องสู้พื้นพื้นเอาตามตามมากกับเฮ้อรันโนเฮ้ยรันโนท่านตุย้ยกำลังมาติด กำลังมาติดติดสำหรับงานวิธีสำรวดนำหน้าไปที่นังเปล่างานแต่ค้ามตะไครพายคนเดียวไปตึบตึบอึ้บโอ้โหมาเบิังจุดจบของพวกเราว่ทีมได้สิเข้าก่อนเอ้าเอ้าเอายังดีทีมงานด้วยเอาทีมงานโอ้ม่วนไหลม่วนไห ว้วตีตื้นมาแล้วบอว้าวโอ้โอ้าวว้าวว้าววๆโกาด้อขึ้นมาีด้อขึ้นมาีดื้อขึ้นมาสีแงแล้วสีแดงแล้วสีแงแล้วว้าวม่าก้ามาจัดอ่ะไ่ากเข้าาจัดเด็ดเดี่หวอ๋ออ๋อต้ไว้วไวเ้ยบดแทงแล้วบดแทงแล้วพี่น้องแแล้ว้ยมันขนาดเลยพี่น้อง แอดเวอเจอร์ขนาดไหนโงกับโง้ขักอยู่เนาะโงกับบเออตอนนันิ้เนาะต่ขึ้นบคือได้จุยจมากตคงตีคงตคงตงเลยอาชีพงานครับกะมาในนึงเนาะที่จริงกะใจสิฮอด่อบพุทธละพ่อยหอเลยเดดนียเลยเนาะเออฮอเลยกะหอลกะอลกะให้มันหอดลแล้ว ไปทยายผู้สาวอ่ะไวขน,นาดเมืนบ่เก็ <c oughs> บอกองบ่มีบักไหลนักซักคนเฮ้ยไปไปลงเหือผู้สาวออกเป็นอะไรเฮาเอาเอเฮาเด้อสารซีดเหรอเฮ้ย <c oughs> อะภายการพายเหือาขัยักกะจะเป็นกิจกรรมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่มีอยู่ในรีสอร์ทหน้าตารีสอร์ทกะท่านใดที่มาพักมาเศร้ายูังไงกะถือว่าพายเอ๋อ ฟรีเนาะพี่น้องเนาะก็ไซฟ์คนก็ให้ไซฟ์ฟรีเป็นกิจกรรมแต่ว่าท่านอื่นที่ยากเข้าไปไซ้บริการแบบพายเฮือล่องเฮ้าซื 150, ้อกะห้าสิบพันกีบคนหนึ่งห้าสิบพันกีบเนาะพ,ยพายหอดหน้าท่อมกล่องรอเลยเนาะดิหอดเลยหน้าท่อมกล่องรอจัมาเออกับเลยเนาะฮะ การสุดยอดบ่จากไรครับไรตรงจะน้ำบ่ไปไปไนสุดยอดสุดยอดเข้าห้างก่อนได้บ่เยอดเลยพีน้อง พอตแล้วเนาะถือว่ากิจกรรมกิจกรรมนี้ก็คือพายเรือจากรีสอร์ทมาเบิ่งปากถ้ำเนาะมาฮอดปากถ้ำแล้วเฮาก็สิดได้กลับแม่นบ่แม่นเหมืยหยอยากถ่ายรูปถ่ายหยังก็เซลฟี่กันน,นี่เลยล้อเลยล้เลยว้าวหล่อนของลอเลยวะ มามาไายหูไปแน่ไ่ายหูไปแน่ถ่ายรูปถ่ายรูปทีมงานเรากำลังมามาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันอ้ยเ <t> มีมยคือมาอย <c oughs> ู่บยอดฝนหัวนะว่ะโอ้ โอ้สื่อออกไปสาสิไปทำกอกล้อคุณบ่ไปซอสเลยเด้อว้าวใช้เวลาหลายกว่าชั่วโมงสบายสบายไปเลยประมาณสามสัปโมงกัเลยมีแปดไปได้เนาะได้ซอดพุทธเรแล้วรอดไปทำน้ำเนาะน้ำพุทธละพดเนาะพุท่อนแรกข้างแ้วมาถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพกันมาทำมาเข้าเข้าข้างแร่เลยเด้อ สามสองหนึ่งแช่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 เลยเออเอาโตขึ้นไปนี่ขากรับพี่น้องกิจกรรมนี้ก็สุดยอดเลยนะสุดยอดเลยสุดยอดของกิจกรรมเลยหลังจากที่เราพายเหื่อ kayak นี้เสร็จชิ้นเป็นที่ม้อยน้องมาฮอดมาฮอดนี้เดี๋ยวเขาก็สีพายกรับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่อ่า รีสอร์ทเลยทำเพลินนะไปเจอกันมามามาตกกลางไรกลาง

Số sao chú cổ lô sư mà, túng cây hả? Sư túng cây, à. Tung Tung cây à. Ủa sông so sài như là mình là à mền là kinh và hót hí rồi nghe <laughs> là đây, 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 hết cơ ẩn khảo báo chứ bọ Như là, như à cốp mà nè, như túng mà Ở như là mình mền nè Hết bọ <laughs> ดมบ้างดูสนสนดมบ้างดูสนโอ้นี่แหละพี่น้อยไพยเือไปก็ได้เห็นภาพวิถีชีวิตเนาะขัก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 สีได้ขักมาขักมาวิถชีวิตเนาะปกติของคเจ้า ไปกลางวังเลยบ่ย่างก่อนเนาะแลใส่หนองเผอมันมีหนองใส่สุมกบอยู่กลางค่ะบ่เย่ๆเม็นนี่มีมีผู้นึงเฮาเฮาอันไปไปถ่ายคลิปเจ้าเขาว่าเอาอันแบบแปะเอาของเมียเขาได้ไปใได้มเนาะแฮงเหม็นเท่าใดแฮงดีเขาเจ้าว่าได้บ่มื้ออื่นพุ่นจังได๋เจ้าว่าย่างบ่ไปายเป็เๆนึง แห้งยิ nó, ่งสุดแล้วบุรีกินเหล้าเลยสสไลก็มีแต่ผู้หญิงหาอยู่หายกลิ่นตื้นยู่เมนบ่สไลไม่มีแต่ผู้หญิงหากินนมันบ่ผู้ชายผู้ชายอะไรเอาใจตะแลงเอ้อขจาวก้านขจาวก้านเนี่ยขจาวขจารเต้าเมนบ่เต้าปลาฝาเนาะขจาวจะการเต้าปลาฝา

Ồ, oh, sai đấy, tính nhớ mình nó Cốp này nó mắc tụi mình mình nó Khăn đồm bông bông mình là bông mắc mình bò Ồ Mắn mắc ăn à mình mình nữa, nó nó <laughs> <laughs> Mắc tụi tụi <tô> mình mình Ồ, <laughs> oh, trứng lẽ <đấy>, cha Trứng <laughs> ngàn oh. อานไหนอยู่ไหนอยู่สมิธรรมดาธรรมดาสมิธรรมดามาหอดแล้ว่นาะเครื่องสมองเนาะเต็มที่นะแม่นแมนเต็มที่เครื่องสมองทีมงานเทาก็ถือว่าขึ้นมาฮอดรีสอร์ทเป็นทีมฮอยเดี๋ยวเขาก็สิถือว่าจะเข้าไปนอนอยู่ที่พักเลยนอนพี่น้องมือแรงกะจะมีอาหารอะไรยังต่างๆ กินแล้วตื่นเช้ามาเพื่อนกะจะไปคีรีที่ปลาะยสมวิถีชีวิตทีดของพรดเฮน,นี่ในช่วงนี้กับช่วงเขา้าพรรษาแด็กก็จิมีการใส่บาตรมีการใส่บาตรนะจะเป็นยังไงก็เขาไม่เข้าใจเอฟซีอะไรที่ติดตามของชมเนาะอันนี้ก็คือใส่น้ําทนวใส่น้ําทนนี่นกับสิไหลตกไปใส่สใส่น้ําหินบุดไหลลงกระสุนน้ําขอกเนาะ ส้มวิถีชีวิตอีกถึงเนอะแสดงว่าชุดนี้นี่ถ้าเฮามานั่งเล่นนั่งกินยู่หันนี่จะเห็นภาพบรรยากาศวิถีชีวิตยู่หันน้ำเลยไปบันนี้ขึ้นเป็นใดจันทน์คับวอที่หนึ่งมาฮอดก่อนครับสุดยอดบมสะท้อนเลยเนาะทักเนาะ เออจักเถอแล้วมาไฟให้เราไปสิโอ้สองสามเถอลงแข่งเถอะหนึ่งท่านผู้ชมโอ้ติดตกรอบตลอดติดอัดลุยอบโบ๊ะเดี๋ยวอัดลุกกำลังฟังว่าอัดลุกว่าอัดลุยไปทางเราขึ้นไปเข้าไปห้องพักพักพอนพี่น้องจับให้ได้ทิ้มก่อนนะเกือบมโอ้ตัวเดียวนี่ก็เออใส่เลย นอนลืม่อนหรึองค้อนเคอยู่อาศัยเงียงสรงผู้ได้หือใหนุ่งใสนอจ้าสบายดีสุคนสบายดีเมื่อแรงไม่เต้นบหม่อเมลแงไงเมอแงเนอเมอแงเ้อะเมอแงบุญบ้านเฮา ค่อยลิ้นค่อยกินค่อยเมาค่อยเต้นค่อยย้อนอเม,อมาลมลเลยเนาะอันอนี้ก็คืออาหารอาหารพี่น้องครัอาหารของนาตานรีสอร์ทเนาะก็ซิมีมีบรรยากาศดีไรในส่วนยำแรงๆนี่ถือว่าสุดยอดแล้วก็มีผู้สาวงามใช่ครับเลย มือแรงเราสิไปใส่ไปบุญแมนมาเด้อไปเด้อไปเด้อมาเด้อมาเด้อเออเต้นเป็นบ่ามือแรงถ้าถ้าเบิ่งเอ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 าเดี๋ยวเต้นก่อนนิดนึงขั้นผู้ใดอยากเห็นน้องเวียงเต้นเป็นหรือบ่เป็นกะติดตามในอีพีต่อไปพุ่นละอีพีนี้กะคือสิพอละ